ตอนนี้คนไทยเข้าจอร์เจียได้แล้วหรือยัง ก็คือประเทศจอร์เจียที่อยู่ทางขวาบนของตุรกี ซึ่งตรงนี้มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้นะ หมายถึงว่า เฉพาะคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะยังเข้าไม่ได้ คือจอร์เจียเขาจะแบ่งเป็น2ระบบอย่างนี้ คือเอาเป็นบอกก่อนถ้าเกิดเราเข้าได้สมมุติว่าเราเข้าได้ขึ้นมาเนี่ยก็ จะอยู่ได้1ปีเป็น ไม่ต้องขอวีซ่า แต่ตอนนี้แบ่งออกเป็น2แบบ คือถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนก็ตาม ยกเว้นอินเดีย ก็คือเข้าได้แบบเสรี วัคซีนเขาไม่ได้บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร ก็ลองหาข้อมูลดูนะครับ อาจจะเป็นวัคซีนขององค์การอนามัยโลก ที่รับรอง ฉะนั้นถ้าอย่างนั้นซีโนแวคก็น่าจะได้ ก็คือเขาไม่ได้บอกนะ ต้องลองไปหาดูก่อนถ้าฉีดวัคซีนครบเข้าได้เสรี แต่ถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบ เขาจะอนุญาตให้เฉพาะบางประเทศเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวอ๊อฟจะทิ้งลิงก์เอาไว้ ก็คือเป็นข้อมูลจากสายการบินกาตาร์ ก็คือในประเทศที่อนุญาตนะยังไม่มีไทยแลนด์ ฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าเขาอนุญาต ก็จะต้องตรวจโควิด แล้วก็กักตัว 8 วัน ถ้าเขาอนุญาตซึ่งตอนนี้ไม่อนุญาตนะ สรุปนะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือถ้าฉีดวัคซีนครบเข้าได้เลย ไม่ต้องตรวจโควิดด้วย แต่ถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบ ก็คือต้องเป็นประเทศที่เขาอนุญาต แล้วก็ต้องมีการกักตัวและตรวจโควิดก่อนเข้าด้วย ครับ ฉะนั้นคนไทยตอนนี้ก็คือต้องฉีดวัคซีนครบ ซึ่งน่าจะอย่างเดียวถึงจะเข้าจอร์เจียได้ ซึ่งน่าจะเป็นวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกรับรองนะครับ ต้องหาข้อมูลดูนะ เขาไม่ได้บอกมาในนี้